กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 37 หรือว่านครศรีธรรมราชเกมวันนี้ก็ได้เปิดฉากชิงชัยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของพิธีเปิดการแข่งขันค่ะ เจ้าภาพเขาก็เน้นความเรียบง่าย แต่ก็ยังคงแฝงไว้ด้วยประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนที่นี่ค่ะ โดยในส่วนของพิธีเปิดสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกอมรินทร์สุพรรณนพผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธี ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยวัฒนธรรมกลิ่นอายที่สื่อถึงขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่ของชาวท้องถิ่นที่นี่ ส่วนการแสดงของนักเรียนมีเพียงแค่2ชุด คือสืบสานศิลป์ถิ่นศรีวิชัย และการกีฬาเกิดไกลใต้ร่มพระบารมี ขณะที่ไฮไลท์นะคะนักกีฬาวิ่งคบเพลิงโดยลูกหลานเมืองคอน3คน ได้แก่วรินทร์เพชรประพันธ์นักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย แชมป์เสือภูเขาเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย2ปีซ้อน รวมทั้ง2นักกรีฑาทีมชาติ พิชยะสุนทรท้วมเหรียญทองวิ่ง 800 เมตร เอเชียนสคูลเกมที่บรูไนและจำรัดฤทธิเดชดีกรีเหรียญทองแดงวิ่งข้ามรั้ว 110 เมตร เอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้ เป็นผู้จุดไฟในกระถางคบเพลิง เพื่อสื่อถึงมหกรรมกีฬาระดับชาติ ได้เปิดฉากชิงชัยอย่างเป็นทางการแล้ว ภายใต้คำขวัญ สร้างเยาวชนสร้างชาติด้วยนครศรีธรรมราชเกมส์ ขณะที่การแข่งขันวันนี้ยังไม่มีชิงเหรียญทองค่ะ แต่หลายชนิดกีฬาก็เริ่มแข่งขันรอบแรกกันไปแล้ว อาทิเซปักตะกร้อหญิงคู่สาย A ดวลกันแบบน็อกเอาท์แพ้ตกรอบ101ทีมเต็งซึ่งใช้ผู้เล่นชุดแชมป์ประเภททีมเชียงรายเกมลงสนาม อาศัยความเก๋าเอาชนะนนทบุรีตามคาด 2 เซตรวด 21-7 และ 21-16 คะแนน ผ่านเข้าไปเล่นรอบ 2 ในวันพรุ่งนี้ ส่วนนนทบุรีอกหักตกรอบ ปิดท้ายที่บาสเกตบอลชายรอบแรกสายดีเขต 6 พิษณุโลกเจอกับเขต 7 นครปฐมคู่นี้ดวลกันสนุกสูสีค่ะ จบ 4 ควอเตอร์เป็นหนุ่มพิษณุโลกที่เฉือนชนะไป 67-66 คะแนนกำชัยนัดแรกสำหรับวันพรุ่งนี้จะประเดิมชิง 32 เหรียญทองแรกจากทั้งหมด 7 ชนิดกีฬา เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพโสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ